มี FC ถามนะครับผมว่าทำไม อาหารนกกรงหัวจุกเราต้องผสมนะครับผม ผมจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะทำไมผมจึงสอนให้ผสมอาหารเองนะครับผมและอาหารที่บริษัทเขาผลิตขายมากับ ที่เราเอามาผลิตแล้ว ผสมให้เข้มนะครับผมแล้วก็เอามาให้ นกกินแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะอาหารที่เขาให้มามันก็ดีนะครับผมกินเลี้ยงนกในชีวิตประจำวันดีนะครับผมแต่ถ้าเราจะทำให้นกตัวหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ เราจะทำให้นกตัวหนึ่งมันคึกจัดมันดุจัดนะครับผมมันกินอาหารปกตินะ มันยากนะครับผมที่นกมันจะสู้เร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะ ผมจึงให้เพื่อนๆผสมอาหารเอง ก็คือ ขั้นแรกเบสิกผสมอาหารหลายยี่ห้อ ต่อมานะครับผมเราจะผสมไข่แดงเยอะๆมากๆนะครับผมเป็นไข่แดงสดใช่ไหม ผมก็บอกแล้วว่าใส่มากๆเยอะๆมันจะเข้มข้น ยิ่งเข้มข้นมากเท่าไหร่นะเอาไข่แดงไปคลุกกับ อาหาร ใส่พริกป่นใส่ M150 ใส่ไข่แดงนะครับผมเพราะว่าเราใส่ไข่แดงเยอะๆนะ นกมันจะดุจัดนะครับผมเลยเอาไปตากแดดนะ เพื่อนๆคิดดูว่านกกรงหัวจุกเมื่อได้รับ ไข่ไก่ไก่หรือว่าไข่ไก่แจ้ เอาแต่ไข่แดงเลยนะยิ่งหลายๆลูกนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งไปตากอาหารนะ นกเพื่อนๆจะดุผิดปกติเลยนะครับผม จะเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะไข่ไก่แจ้นะถ้าหาไข่ไก่แจ้ไม่ได้ก็ใช้ไข่ไก่ชนนะครับผมนี่ก็คือนะผมจะบอกเลยแล้วว่าระหว่างความแตกต่างให้กินอาหารปกติกับอาหารที่ผสม สูตรที่ผมสอนไปนะมันแตกต่างกันลิบลับนะครับผมเพื่อนๆให้กินอาหารปกติที่ไม่ผสมนะมันก็โตมันก็สู้แต่มันก็ช้าตามธรรมชาตินะครับผม แต่ถ้าเราผสมอาหารสูตรนี้นะครับผมมันเป็นการ เร่งให้นกคึกเร่งให้นกสู้ไวนะครับผมแล้วก็นกมันเจริญอาหารด้วยและนกเพื่อนๆจะกลับมา สดใสร่าเริงแข็งแรงนะครับผม ผมบอกเลยเมื่อ FC ถามมาผมบอกเลยว่าแตกต่างนะครับผมให้กินอาหารเฉยๆกับอาหารตัวที่เราให้กินตัวเป็นตัวเร่งนะ เพื่อนๆลองคิดดูในอาหารก็มีวิตามินอยู่แล้วใช่ไหมไอ้นี้เราบวกไข่แดงไปด้วยหลายฟองนะครับผม มี พริกป่น ยิ่งอากาศ หน้าหนาวนะครับผม เราใส่พริกป่นที่ผมใช้ให้เข้าไปคลุกกับพวกไข่แดงอาหารพริกป่น M150 พวกนี้นะครับผม นกเพื่อนๆจะสุขภาพดีและแข็งแรงเลยนะ ก็ตอนแรกเลยก็ขอขอบคุณเลยนะครับผมคำถามที่เพื่อนๆได้สงสัยกันนะผมก็ไขข้อสงสัยให้ระหว่าง นกกินแบบอาหารปกตินะมันสู้ไหมถามว่าสู้ไหมมันก็สู้นะแต่มันจะช้านะครับผมยิ่งเราพิเศษอาหารไปให้ทั้งวิตามินทั้งแคลเซียมหลากหลายอย่างถ้ามันครบนะ เหมือน ถ้าถามว่าเป็นแบบไหนนะเหมือนคนเรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่นะเพื่อนๆไม่มีทางแข็งแรงเลยนะเราดูภายนอกเหมือนจะ มีน้ำมีนวลอ้วนใช่ไหมใหญ่โตแต่จริงๆแล้วนะกินไม่ครบห้าหมู่มันก็จะขาดสารบางอย่างในตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆจำไว้ได้เลยว่า อาหารเราผสมเองได้นะครับผม ใครอยากให้นกคึกเร็วก็ใส่ไข่แดงให้เยอะนะ สูตรนี้ยิ่งหน้าหนาวได้ผลสุดๆนะครับผมการันตีในช่องผมนะมีหลายคนเอาไปทำแล้วแล้วก็ได้ผลกันอย่างล้นหลามนะครับผมก็ขอขอบคุณนะหลายคนก็ทักมาบอกว่าพี่สูตรดีนะครับผมขอขอบคุณมากนะ ไม่ดีได้อย่างไรอ่ะผมบอกแล้วว่า ไข่แดงจำนวนที่เราใส่เยอะนะครับผมนกมันต้องการนะไข่แดงที่สดๆเลยนะครับผม ตีรวมกับอาหารใช่ไหมไม่เอาไข่ขาวนะครับผมเดี๋ยวมันคาวนะไข่ขาวเราเอาแต่ไข่แดงตีรวมเลยนะครับผมใส่พริกป่นใส่ M150 นิดนึงแล้วเอาไปตากแดดให้แห้งนะครับผมเก็บมาใช้นะ ไอ้เจ้าอาหารคลุกไข่แดงสดนะครับผมเป็นอะไรที่ว่า เป็นอาหารชั้นเลิศชั้นดีนกเลยนะครับผมและนกตัวนั้นจะคึกนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ให้นกกินทุกตัวนะครับผมเราจะให้นกในปริมาณตัวที่เราต้องการให้มันคึกให้มันคักนะถ้าว่าเราให้กินหลายตัวมันเปลืองนะครับผมหรือใครไม่ขี้เกียจผสมอาหารก็ ให้กินทุกตัวได้นะแต่ว่าสำหรับผมผมจะให้กินแต่นกที่เราจะทำให้คึกนะครับผม เจ้าตัวอาหารเราก็ทำได้นะครับผม ยิ่งหน้าฝนเพื่อนๆจะตากแดดยากนะครับผมคลี่อาหารให้เป็นแตกเป็นเม็ดออกให้หมดนะครับผมไม่นั้นนะเพื่อนๆจะเจอเมล็ด เม็ดอาหารนะครับผมติดหลายๆเม็ดนะครับผมนกมันจะกินยากนะถ้าเพื่อนๆไม่ขี้ให้ดีนะครับผมคลี่นะ ไหนๆ FC ก็ขอความ ข้อแตกต่างกันมาแล้วนะครับผมกินอาหารปกติกับกินอาหารผสมผมก็ได้ยกตัวอย่างไปให้ฟังแล้วนะครับผมใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ทำทีกลับไปย้อนดูคลิป แรกๆได้นะครับผมที่ผมได้สอนทำไว้นะตอนนี้ก็ทะลุไป 18,000 วิวแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับผมคลิปนั้นก็เป็นคลิปผสมอาหารนะครับผมแล้วก็ เป็นที่นิยมนะในคนที่มาดูในช่องผมส่วนมากก็จะดูคลิปนั้นนะเพราะว่ามันแตกต่างจากกินอาหารปกติมากนะครับผม มากสุดๆเลยถามว่ามากไหมก็ มากๆนะกินอาหารอย่างเดียวนะครับผมนกมันก็ มันแข็งแรงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่สุดเท่าสุดบำรุงไข่แดงของเรานะครับผม แล้วก็ ใครที่สงสัยเรื่องนี้อยู่ก็หายสงสัยได้เลยนะผมก็มาบอกแล้วนะครับผมแล้วยิ่งหน้าหนาวนะมันมีส่วนผสมผมไม่ใส่พริกป่นไปด้วยใช่ไหม นิดนึงเนี่ยใส่มากนะเดี๋ยวนกเผ็ดนะ ยิ่งหน้าหนาวนะครับผมนกเพื่อนๆเมื่อได้กินอาหารสูตรพวกนี้ นกกำลังภายในจะดีมากเลยนะครับผมและเป็นอีกอย่างนะครับผม สูตรนี้ก็เลี้ยงไว้สำหรับนกไปเข่งเลยนะให้นกคึกไอ้นกคักเลยนะ กินพริกไทยกินไอ้พริกป่นกำลังภายในมันดีนะครับผมทีนี้ทำให้นกมันสู้เลยนกมันคึกนะครับผมยิ่งหน้าหนาวนกไม่มีกลัวนะครับผม มันโลอ่ะให้กินวิตามินสูงๆอยู่แล้วใช่ไหมตัดกับตัวโปรตีนสูงๆนกนะครับผมบอกเลยว่าได้กินของที่ถึงๆนะ เหมือนวิตามินที่น้องๆหลายๆคนถามว่าพี่ใส่กี่หยดใส่กี่หยดนะส่วนมากจะ มาถามผม หลังเช็ดนะครับผมก็ได้ตอบไปว่าถ้าจะเก่งแล้วเราก็ใส่เข้มๆนะครับผมก็คือปกติ 2-3 หยดใช่ไหม แต่ว่าเราจะไปเข่งเราก็ต้องเพิ่มสักนิดนะครับผม วิตามินธรรมจากธรรมชาติมีเยอะแยะนะครับผมคิดสูตรและเราประดิษฐ์เองได้นะครับผมเราดูนะ ว่านกตัวหนึ่งมันกินอะไรได้นกหัวจุกเป็นสัตว์กินแมลงกินผลไม้ผลไม้ตัวไหนกินไม่ได้แมลงตัวไหนกินไม่ได้ ผมก็ได้สรุปไปให้แล้วนะครับผมว่าคลิปนี้นะอาหารผสมมันดีกว่า อาหารปกติเยอะนะครับผมมันก็คืออาหารปกติที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นซูพรีมกาโม่ เชมถ้วยทองอะไรทุกอย่างนะครับผมแต่อาหารที่ผสมคือ อาหารที่เพิ่ม คุณค่า ทางอาหารเพิ่มขึ้นมากๆนะครับผมก็สรุปให้ฟังแล้วนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ